บ่กินข้าวเที่ยงตัว
ว้าวง่าย บาดฟ้าบาดฟ้าแล้วโอ้จะได้ยังน่ะ
ตอดตอดบ่ พลาด
นั่นนี
ตอ่ดบ่
โอ้
โอ้ ปลาเอาดู
เอาปลาปรากฏบ่
ปลากดใหญ่เอาขายเลย
ไปท้ายไปท้ายปรากฏได้ไปท้ายปรากฏได้
เอามันเอามันคือติดหางเอา
เฮ้ย
มันคือติดหางลงสิ
ตัวใหญ่แล้ว
มันเป็นกอหาง
เออ
ก็ตอดตอดงูถึงไว้นี้ถึงหาง
บอผมจะดึงมาเปลี่ยนเหยื่อไหม
เออ
เอ้ามันคือติดสิ
เดี๋ยวยังหลายอยู่ดิเอาตะจอ
เอาเอาเอาอีกเที่ยนึงดู
เนี่ยยังหลายอยู่บ่ล่ะ
โอ้ยังเดียวเดียวนั่นอยู่
เออ
ยังบ่เบิดนี่
งูเบิดใจใหญ่เบิดไงนี่
แปลว่าลูกปลามันหลายเนี่ย
ตึ๊บลงไปอีกไปอีกมันเอายกกันไหม
ลูกปลามันหลายพดเนาะ
ข้างหินข้างหิน
ข้างยืนว่าเอายับไปทางไหนอีกเนาะ
นี่ ไอ้ข้างไหนก็ได้เออวางลงหมดเออ
โอ้ยโลดอก
มันมีแต่ก้างโพดปรากฏนั่นเอาเฮ็ดเมียก็บ่ได้บ่ปลาอื่นบ่ให้กินปรากฏบ่
เอาละลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วเอา
ลงแล้วเอาแล้วบ่
เอาไปโอ้ย
โอ้ยมันดึงไปกินเฉยๆ
ยังอยู่เหียมัน
เอา